สวัสดีค่ะพบกับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับช่องอีหลาพาลุย Channel เด้อค่ะ มื้อนี้พาลูกมาเอายังลูก
เออพาลูก
พาลูกมาเอาอะไรอู้ มือสั่น พาลูกมาเอาอะไร ไหนเอาโชว์ไข่สิ โชว์ไข่ ไข่อยู่ไหน
ใคร
ไข่ egg อะ
ใคร
Påskeegg อยู่ไหน โอ้มาเอา påskeegg ไหนโชว์ไข่สิโอ้เอาเอามาโชว์ ว้าว <laughs> สวัสดีครับนี่ยังบักลานะ เอาเว้าบักลาเว้าไทยเป็นบ่ บักลาเว้าไทยเป็นไหม ว้าว <laughs>
อืม
อะเอามาแม่ถือดิ เอาไม้มาสิ เอาไม้มาให้แม่ เอาไม้โทรศัพท์มาตั้ง
Það ætti alveg út af brjótið.
ฮะ
Ah.
ดูบรรยากาศข้างนอกนะจ๊ะ เดือนเมษาใกล้สงกรานต์แล้วนะคะทุกคน สบายดีทุกคนมาจ้า อยู่นี่กันหนาวคือเก่า กันหนาวคือเก่าคือเดิม ประเทศไอซ์แลนด์ก็ กระได วันนี้พา วันนี้พาป้าป้ามาทำอะไรนี่ อารอนพาป้าป้ามาซื้อ เครื่อง ไปซ่อมรถ นี่จ้ะ บริษัทเครื่องยนต์ เครื่องอะไหล่รถยนต์ เอ บี เวสต์ลูนดี นี่บรรยากาศนะจ๊ะ อันนี้แถวนี้จะมีที่ซ่อมรถ อันนี้รถ อันนี้ขาย เอ่อ อะไรล้อรถ อันนี้ขายอะไร ขายอะไรรถยนต์ อะไรรถยนต์เฮ้ยดูรถคันนี้น่ารักจังเลย ไว้ซื้ออะไรเนาะ จอดรอ ทำไมนานจัง ทำไมนานจังเนี่ย อากาศครึ้มๆนะจ๊ะ เดือนเมษา ใกล้จะ summer แล้วจ้ะ วันที่เท่าไหร่นะวัน summer Fyrsta sumar วันที่เท่าไหร่ วันที่ยี่สิบกว่าๆยี่สิบ ยี่สิบกว่า
ไม่รู้
ทำไมนานแท้ เดี๋ยวไปทำงานไม่ทัน
Mm.
เอาไม้มาให้แม่สิ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันหายนะนะลูก โอ้ ทำดีๆ พูดอารอน แม่ถ่ายวิดีโอลง YouTube นะเนี่ย พูดไม่ดีเลยอะทำไมนานจังเลย เดี๋ยวไปทำงานไม่ทันนะนี่
Er hægt að setja símann hér og hafa kveikt og ekki spila?
Spila
Hérna á símann sinni.
เอาแต่ iPad ไงลูก iPad
Hvernig baba kem?
I don't know.
I don't know.
Ég veit ekki. Bíða hérna, hérna,
Mm, mm,
veislu, sjáðu. Hérna, veislu.
Hvað?
Hérna. Bráa. A B.
A, B.
Já, A B.
Ég var inn.
Nei.
Af hverju?
Við bara bíða en svo kalt og fólk, mikið fólk inni.
Það er vatn inni þarna.
Hvað vatn?
Inn það, það, það baba fari inni.
Já, en bara kaupa eitthvað. Ég veit ekki hvað heiti. Stríða อะไรไม่รู้
Síða.
Ég veit ekki hvað heiti.
Ég veit ekki.
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อีหลาพาลุย Channel แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ